ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ผมรับรองได้เลยว่าคุณจะประหยัดเงินค่าเข้าคอร์สไปได้หลายหมื่นหลายพันบาทมากๆ นั่นก็คือเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด กฎของจักรวาล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL นะครับ และนี่ก็คือ OP WEERAPOL Podcast ที่จะมาแบ่งปันความรู้ต่างๆ นานาที่มีประโยชน์ต่อชีวิตคุณนะครับ พูดสั้นๆแค่นี้แหละโอเค วันนี้นะครับผมเกริ่นไว้ในที่หัวคลิปว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณจะประหยัดเงินค่าเข้าคอร์สไปได้หลายหมื่นหลายพันบาทมากๆ เพราะว่าเรื่องนี้ผมมองแล้วว่ามันไม่ควรจะต้องเอาเงินไปเสียให้กับ ไลฟ์โค้ชนี่ผมไม่ได้มาบัฟวงการนี้นะ คือผมจะบอกว่าคุณน่ะไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปเสีย ให้กับการเข้าคอร์สสัมมนาเรื่องนี้เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่ เป็นธรรมดาชีวิตปกติในมนุษย์เรามากๆ แล้วผมก็จะมาย่อยมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะ คุณฟังดีๆนะ กฎแห่งจักรวาลใช่ไหม คุณไปเสียเงินเข้าคอร์สใช่ไหม เดี๋ยวผมบอกให้ฟังกฎแห่งแรงดึงดูดด้วย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันครับ แล้วมันก็สุดท้ายแล้วมันก็คือกลับมาที่ตัวคุณเหมือนเดิม บางคนอาจจะบอกว่า ไลฟ์โค้ชอาจจะบอกว่าจักรวาลมอบสิ่งนี้ให้คุณอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จักรวาลไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ จักรวาลคือ ตัวคุณนี่แหละที่ทำตัวเองควรค่าคู่ควรแก่การได้รับสิ่งดีๆหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นอะไร คุณเป็นคนมองโลกแง่ลบ สมมติ มองโลกแง่ลบ มองอะไรก็แบบว่าโอ๊ย อะไรวะวันนี้แดดร้อนจังวะ มองเห็นอะไรอีก น้ำไม่เย็นอุ้ยน้ำไม่เห็นเย็นเลย คือแบบบ่นทุกอย่าง มองโลกแง่ลบบ่นทุกอย่าง แล้วคุณก็มาบ่นว่า จักรวาลไม่เห็นมอบอะไรให้กูเลย นี่เห็นไหม แต่พออีกคนหนึ่งเขาเป็นคนที่คิดดีทำดีมองโลกแง่บวก โอ้วันนี้อากาศดีจังเลย โอ้นกผ่านเว้ย เอ้ย มีความสุขจริง เฮ้ยลมเย็นเว้ย อะไรดี แดดดีเว้ยวันนี้ อากาศดีเว้ยวันนี้ กาแฟวันนี้อร่อยจัง เห็นไหม หรือ อะไรดี นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็คือ พอคุณพูดดี คุณคิดดี คุณมองโลกแง่ดี คุณก็เลยกระทำออกไปดี สุดท้ายก็อะไรครับ คิดดีพูดดีทำดีก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี กลับคืนมา ได้โอกาสที่ดีกลับคืนมา ได้เจอคนดีๆ ที่คิดดีพูดดีทำดีเหมือนกัน เข้ามาอยู่ในชีวิต ได้เพื่อนดีๆ เห็นไหม นี่เป็นเรื่องของการกฎแห่งการดึงดูดนะกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วนะ ก็คือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหากัน เพราะว่าคุณเป็น เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนพลังงานเดียวกัน ดึงดูดเข้ามากันปุ๊บ เหมือนอะไร เหมือนคุณเคยเห็นไหมกลุ่มคนรักกาแฟใน Facebook อะก็คือ พอคุณพูดเรื่องกาแฟ คุณเก่งกาแฟ คุณสนใจกาแฟ คุณชอบดื่มกาแฟ มันก็จะดึงดูดคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันเข้ามา ก็คือคนที่ชอบกาแฟเหมือนกันเข้ามา กลายเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น community เป็นกลุ่มสาธารณะขึ้นมาที่คุยเรื่องเดียวกันเห็นไหม ก็คือนี่แหละ ดึงดูดเรื่องเดียวกันเข้ามา ถ้าวันนี้คุณคิดไม่ดี คุณพูดไม่ดี คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันแย่เข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็จะมาบ่นชีวิตว่า จักรวาลไม่เห็นมอบอะไรให้ฉันเลย มอบแต่อะไรก็ไม่รู้ขี้หมาตดเหม็นมาให้ฉันเห็นไหม นี่แหละ คือแก่นแท้ เอาแบบเข้าใจง่ายเลยกฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งจักรวาลมันมีแค่นี้เอง คิดดี พูดดี ทำดี แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี เจอคนดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต งานการดีๆเข้ามาในชีวิต เห็นไหม สุดท้ายแล้วมันก็คือ กฎแห่ง ความ คู่ควรได้รับมากกว่า นี่แหละ กฎแห่งจักรวาลนะผมมองว่ามันเป็นกุศโลบายซะมากกว่า พูดให้มันดูเหมือนเป็นสิ่งเร้นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับเลย มันเกี่ยวกับตัวคุณ 100% เต็มว่าวันนี้คุณทำตัวยังไง คุณคู่ควรแก่การที่จะได้เจอคนดีไหม คุณเห็นไหมว่าทำไมคนรวยๆเขาถึงไปตีกอล์ฟด้วยกัน เพราะว่าเขาดึงดูดกัน เพราะเขาคิดเหมือนกัน เขามี mindset เดียวกัน เขาจึงดึงดูดกัน และเขาก็เลยได้เกิดเป็น community คนรวยขึ้นมา วันนี้ ทำไมคนที่ขับบิ๊กไบค์ถึงมีเพื่อนที่มีแต่ขับบิ๊กไบค์ด้วยกันทั้งนั้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย แก๊งนี้มันรวมกันได้ไงวะ มีแต่คนขับรถสวยๆ เพราะว่าเขาคิดเรื่องเดียวกัน พูดเรื่องเดียวกัน mindset เดียวกัน mindset ใกล้เคียงกัน เขาจึงดึงดูดกันเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน ทีนี้ตัดภาพมาที่คนไม่ดี คนที่ชอบคิดไม่ดี ชอบนินทาชาวบ้าน พูดเรื่องลบ ด่าบ้านนั้น ด่าอีนั่น ไอ้นี่ สุดท้ายคนแบบนี้ก็ต้องไปเจอคนที่ขี้นินทาเหมือนกัน แล้วก็เลยกลายเป็นอะไร จับกลุ่มนินทา เห็นไหม แรงดึงดูด ถ้าใช้ในเรื่องดีมันก็จะดี ถ้าใช้ในเรื่องไม่ดี มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี นี่แหละ คุณไม่ต้องไปเสียเงินเข้าคอร์สเรียนหรอก คุณฟังคลิปนี้ แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณสามารถเข้าใจได้เลย ถ้าคุณฟังผมดีๆ แล้วคุณเข้าใจที่ผมพูด จริงๆนะ รับรองว่า จบเลย เอาไปปรับใช้กับชีวิตได้เลย ไม่ต้องไปเสียเงินค่าเข้าคอร์สเลย หลายหมื่นบาท หลายพันบาทที่เขายิง ad โฆษณาใส่คุณนะ แบบ วันนี้เรามาเรียนเรื่องกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน แกะกฎแห่งแรงดึงดูดอะไรเงี้ย ไวเบชั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเรียนฮะ มันมีแค่นี้จริงๆ แก่นแท้มีแค่นี้จริงๆ แต่ถ้าใครจะไปเรียนเพื่อเอาบรรยากาศแบบพบปะคนที่คิดเหมือนกัน คนที่นั่งข้างๆคุณในสัมมนามันก็ต้องคิดเหมือนคุณใช่ไหมมันถึงได้มาคอร์สนี้ไงอ่ะอันนี้อ่ะไม่ว่ากัน ถือว่าไปเอาสังคมไม่ว่ากันแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้ของเรื่องนี้มันมีแค่นี้ครับทุกคน คิดดีทำดีพูดดีกระทำดีคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปนี้จบได้ในแค่ 6-7 นาทีได้เลยแล้วผมก็ไม่ต้องตัดด้วยผมลองเทคให้คุณเลยอ่ะเหมือนเดิมนะครับถ้าใครมีอะไรจะเพิ่มเติมผมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นที่ต่างออกไปก็ได้คอมเมนต์เข้ามาที่คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเปิดรับทุกความเห็นเปิดรับทุกแง่มุม เปิดรับทุกแง่มุมความคิดเห็น คอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ว่าขอให้คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะว่าเราจะมาเป็น community กลุ่มก้อนที่มี สาระในชีวิตกัน ว่าง่ายๆโอเคขอบคุณนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเป็นประโยชน์ต่อคนที่คุณรักคุณก็แชร์ให้เขาได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดดิ้งด่องกดติดตามกดอะไรก็ตามนะครับให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะมาพูดเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับทุกคน